สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางประกายวงใหญ่ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายกองทุนสวัสดิการและสังคม งานกองทุนสวัสดิการและสังคม มีหน้าที่ให้บริการจัดเก็บและส่งมอบเงินสวัสดิการสำหรับสมาชิกที่เสียชีวิตให้กับทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิต ในปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนจำนวน ห้าพันหกร้อย คน เงินช่วยเหลือสวัสดิการที่จะได้รับเป็นจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท และหักไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานร้อยละหกของเงินที่จะได้รับ ดังนั้นทายาทจะได้รับเงินหลังจากหักค่าใช้จ่ายจำนวน สองแสนหกหมื่นสามพันสองร้อย บาท ได้จัดสวัสดิการต่างๆเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกไว้ เช่น การช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบภัยธรรมชาติ อัคคีภัย และภัยอื่นๆ การช่วยเหลือสมาชิกผู้สูงอายุ โดยจ่ายเป็นเบี้ยยังชีพประจำปี การช่วยเหลือสมาชิกที่เสียชีวิต ทั้งในด้านการจัดงานศพหรือเงินช่วยเหลือให้กับทายาทผู้เสียชีวิต ดังนั้นกองทุนสวัสดิการและสังคม คือการให้อย่างมีคุณค่าและรับอย่างมีศักดิ์ศรี สวัสดีค่ะ
ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของกองทุนสวัสดิการต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นผู้บรรลุนิติภาวะและอายุแรกเข้าไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สอง ไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเป็นคนไร้ความสามารถ สาม มีสุขภาพแข็งแรงในวันสมัคร สี่ ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงหรือเป็นโรคเรื้อรังจนรักษาไม่หายโดยจะต้องได้รับการรับรองจากแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งจากสถานพยาบาลของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล ห้า มีทะเบียนบ้านถูกต้องตามกฎหมาย หก มีความประพฤติดีและยินยอมให้ปฏิบัติตามข้อบังคับ เจ็ด ต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอพญาเม็งราย อำเภอเชียงของ เฉพาะตำบลห้วยซ้อ ตำบลบุญเรือง และอำเภอขุนตาล เฉพาะตำบลป่าตาล ตำบลยางฮอม และตำบลต้า แปด ต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด และคู่สมรสของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งรายจำกัด ผู้ประสงค์จะเข้าสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนสวัสดิการและสังคม ต้องยื่นใบสมัครด้วยตนเองในวันทำการพร้อมหลักฐาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาทะเบียนสมรส ถ้ามี สี่ ใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง จากสถานพยาบาลรัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล ห้า รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสองรูป หก สำเนาทะเบียนบ้านผู้รับผลประโยชน์ เจ็ด สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของสหกรณ์เล่มสีแดง โดยมีสมาชิกของกองทุนไม่น้อยกว่าสองคน หรือคณะอนุกรรมการกองทุนรับรองคุณสมบัติ โดยมีค่าใช้จ่ายในการสมัครดังนี้ หนึ่ง เงินค่าสมัครเข้าเป็นสมาชิกเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท สอง เงินค่าบำรุงปีละ สี่สิบ บาท สาม เงินช่วยเหลือสมาชิกล่วงหน้าเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่ เงินบริจาคสร้างอาคาร ห้าสิบ บาท ห้า เงินค่าสมุดคู่มือ ห้าสิบ บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท สมาชิกภาพของผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกจะสมบูรณ์ เริ่มตั้งแต่วันที่ผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิก ได้ชำระเงินค่าสมัคร และชำระเงินต่างๆ ตามข้อบังคับนี้ และครบกำหนด เก้าสิบ วัน เมื่อถึงแก่ความตายจึงจะได้รับเงินสวัสดิการ